สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายในเรื่องของการเชื่อมต่อสาย
HDMI นะคะของ PAJERO Sport HDMI ให้กับลูกค้าดูเพราะบางท่านก็อาจจะเชื่อมต่อไม่ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
น้องโบนะคะจะโชว์นะคะ สาย HDMI นะคะก็จะหัวจะมีหัว USB แล้วก็หัวแบบ HDMI นะคะ ก็จะเชื่อมเข้าไปเลยค่ะน้องโบ จะเสียบเข้าไป สองด้านด้านซ้ายกับด้านขวา
แล้วทีนี้ก็จะเปิดจอ
แล้วเราก็กดเปิดจอนะคะโอเค หลังจากกดเปิดจอเสร็จนะคะ เรา นี่มันก็จะขึ้นหน้า Mitsubishi Motor นะคะเราจะเห็นลูกศรนะคะ ที่ซ้ายซ้ายขวาหน้าหลังแล้วกันเนาะเลื่อนนะคะ ให้มีตัวสีฟ้าๆนะคะ ตรงคำว่า HDMI หลังจากนั้นกดตรงนี้ค่ะ Enter มันจะมีตัว ELT นะคะ ก็กด Enter เข้าไปนะคะ แล้วก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าสาย HDMI เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกระจาย Wi-Fi นะคะ ซึ่ง เราใช้โทรศัพท์นะคะเราจะเปิด Wi-Fi ก่อนเลยนะคะอันดับแรก ชื่อ Wi-Fi นะคะก็จะคือขึ้นว่า Myra Screen นะคะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 เนี่ยจะเป็นรหัสของ Wi-Fi เราค่ะ น้องโบคะโทรศัพท์มาเลย
จะเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมคะพอดีว่าน้องติดฟิล์มกัน
เห็นครับเห็น
เนาะอ่ะนี่ Myra Screen นะคะ ก็ติ๊กเข้าไปพอเปิด Wi-Fi นะคะ ก็ติ๊กเข้าไปเลยใส่รหัสผ่านนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ กดเข้าร่วมค่ะ เดี๋ยวรอเชื่อมสักครู่นะคะวายวายวาย <laughs> มากดการสะท้อนหน้าจอนะคะ การสะท้อนหน้าจอเราก็ต้องเลือกคำว่า Myra Screen ด้วยนะคะ เห็นไหมเห็นไหม โอเค นี่ก็คือการเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปหน้า YouTube นะคะ ที่เราเชื่อม Wi-Fi จากสาย HDMI นะคะ เราก็จะมาเชื่อมในจอหน้านะคะ เป็นการเชื่อมบลูทูธ เปิดบลูทูธข้างหน้านะคะ ค้นหาค่ะ แล้วก็เปิดบลูทูธของเครื่องโทรศัพท์เรานะคะ มันก็จะขึ้น Mitsubishi Motor Bluetooth ค่ะ ซึ่งชื่อตรงนี้จะตรงกับหน้าจอด้านหน้านะคะ เราก็เลือกไปเลยค่ะ เพื่อให้เขาเชื่อมต่อกันนะคะ จับคู่นะคะ แล้วก็เขาจะบอกว่าเลข 25626 ตรงกับข้างหน้าไหม ถ้าตรงนะคะ เลือกที่จะจับคู่ค่ะ จับคู่ปุ๊บอนุญาตค่ะ อนุญาตปุ๊บเขาจะ เขียนว่าเชื่อมต่ออยู่นะคะ หลังจากเชื่อมต่ออยู่แล้วก็ต้องกดตกลงด้านหน้าด้วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะไปที่มีเดียด้านหน้าค่ะ โอเค ให้มันขึ้นหน้าจอนี้นะคะ กดมีเดียสองครั้งค่ะ ให้มันเป็นกดคำว่ามีเดียตึ๊กตึ๊กสองครั้งเลยนะคะแล้วเราก็จะเปิดเพลงนะคะ จอนี้นะคะจะตั้งหรือจะแนวนอนนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับเราหมุนโทรศัพท์นะคะ ปึ๊บ ส่วนที่จะต้องเลือกในด้านหน้าก็คือเลือกคำว่า AUX ค่ะ แค่นี้ก็จะได้ยินเสียงเดี๋ยวขอ volume นิดนึงค่ะ เปิดเสียงให้หน่อย อันนี้เดี๋ยว นี่คือการเชื่อมต่อสาย HDMI นะคะ เรียบร้อยแล้ว
เบสแน่นมาก
อันนี้นะคะก็เป็นการเชื่อมต่อสาย HDMI นะคะของ PAJERO Sport นั่นเองสำหรับลูกค้า ใหม่นะคะ หรือว่ายังไม่เคยเชื่อมต่อเนี่ยจะบอกวิธีการเชื่อมต่อไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ง่ายมาก ๆเลยนะคะ เพลงของ Pajero เนี่ยเพราะมาก ๆ เลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับมิตซูบิชินเรศวรมิตซูบิชิพิษณุโลกนเรศวรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เสียงเบสนี่นุ่มมากค่ะ
Subscribe ให้เราด้วยนะคะเซลอิงฟ้าไปแล้วนะ เดี๋ยวมาเรียนรู้กับข้อมูลดีๆกับ Pajero กันต่อค่ะ